อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากจะพาแฟนๆ มาในบรรยากาศโล่งแจ้ง ชมธรรมชาติที่ดูนา Cafe and Restaurant ที่นี่เป็นร้านอาหารไทยอีสานซีฟู้ดรสชาติแซ่บจัดจ้านทุกเมนู เริ่มตั้งแต่ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ใช้มะพร้าวอ่อนมากๆ และเครื่องแกงปรุงเองทำเอง แกงคั่วหอยขม เป็นแกงคั่วที่เหมาะกับบรรยากาศดูนาจริง ๆ ใช้หอยขมตัวใหญ่ล้างสะอาด ปรุงด้วยน้ำกะทิกับนมสด อยากให้ชิม ปลาช่อนลุยสวน ปลาช่อนนาไซส์1กิโล ทอดออกมาได้เนื้อเหลืองสวยมาก ครบเครื่องเรื่องสมุนไพร เค้กแนะนำสตรอเบอรี่ shortcake บลูเบอรี่ชีสเค้ก homemade จริง ๆ ตบท้ายด้วยชาเขียวมัทฉะและคาปูชิโน่ตามคุณหรีดไปแล้วครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้โอ้โหท่ามกลางธรรมชาติเลย ร้านชื่อก็บอกเลยว่าดูนา Cafe and Restaurant เรามาคุยกับเจ้าของร้าน คุณประเสริฐกุลแท่นประเสริฐกุลแบงค์คะสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
แบงค์ขาร้านอาหารของเราเป็นร้านอาหารประเภทยังไงจ๊ะ
จุดเด่นของร้านเราก็คือจะตกแต่งด้วยไม้ไผ่ทั้งหมดอยู่ริมทุ่งนาติดถนนใหญ่เดินทางสะดวก
วันนี้ภูมิใจนำเสนอเมนูอะไรจ๊ะ
จะเป็นห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน จุดเด่นของเมนูนี้ก็คือจะเป็นมะพร้าวเนื้ออ่อน แล้วก็พริกแกงทำเองทุกวันครับ ใส่หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่ แล้วก็เป็นกุ้งขาว
ค่ะ
หมึกกล้วย เนื้อปลากระพงครับ เสิร์ฟมาในลูกมะพร้าวทั้งลูกครับผมรสจัดจ้าน
ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
คือเมนูแกงคั่วหอยขมครับ จุดเด่นก็คือพริกแกงทำเองเหมือนกันครับ ของเราจะเข้มข้นเพราะว่าใช้ส่วนผสมของกะทิและนมสดเท่านั้น ส่วนหอยก็คือจะเป็นหอยขมคัดไซส์พิเศษ
ค่ะ
ล้างน้ำสะอาดไม่มีเม็ดทรายครับ เมนูที่ 3 จะเป็นเมนูปลาช่อนลุยสวนครับ จะเป็นปลาช่อนนาไซส์ 1 กิโลครับ น้ำยำเป็นน้ำใสครับ เครื่องสมุนไพรก็จะมีข่าตะไคร้มะม่วง หอมแดง พริก มะนาวครับผม
ไปอีกหนึ่งเมนูอันนี้แนะนำจริงๆ
เป็นเมนูยำถั่วพูครับเราคัดสรรถั่วพูเนื้ออ่อนจากเพชรบุรีครับ
ค่ะ
ยำคู่กับน้ำยำเข้มข้นครับ ก็คือจะยำด้วยกะทิแล้วก็นมสดครับผม จะใส่กุ้งปลาหมึกแล้วก็ไข่ต้มครับ
จากอาหารคาวจบละเราไปสู่เค้กกับเครื่องดื่มนะจ๊ะ
ที่แนะนำวันนี้จะเป็นชาเขียวมัทฉะกับคาปูชิโน่ครับผม เค้กสตรอเบอรี่ shortcake ครับผม แล้วก็บลูเบอรี่ชีสเค้ก จุดเด่นก็คือทำใหม่ทุกวันครับ แล้วก็ผลไม้สดทุกวันครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้กับทั้งบรรยากาศและอาหารเค้กเครื่องดื่มที่ดูนา Cafe and Restaurant เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ดูนา Cafe and Restaurant ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 345 สี่แยกบางคูวัด ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS นะคะ จะมามอบสิทธิพิเศษที่ดูนา Cafe and Restaurant มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคุณแบงค์
สำหรับลูกค้า AIS นะครับ รับส่วนลดค่าอาหาร 10%เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านและ Delivery ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2565 ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ